สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พฤหัสที่ 2 พฤษภาคมนะครับโกลาก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันภาพรวมการเคลื่อนไหวทองคำวันนี้ได้ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ได้ขึ้นไปแถว 2,320 กว่าๆนะครับรับผลการประชุม FOMC แล้วก็ถ้อยแถลงของเจอโรมพาเวลที่บอกว่าจะลด QT แต่สุดท้ายแล้วก็ยืนไม่ไหวนะครับแล้วก็ปรับลดลงมาเรื่อยๆเลยนะครับต้องมาดูกันว่าการลดลงรอบนี้จุดที่เข้าซื้อจะอยู่ช่วงไหนและมีจังหวะอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณธีรรัฐ จุฑาวรากุลกรรมการผู้จัดการบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดจำกัดนะครับมาดูมุมมองของคุณธีรรัฐกันว่าทองคำตอบรับกับผลประชุมเฟดถ้อยแถลงของเจอโรมพาเวลมากน้อยแค่ไหนและทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเราจะวางกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณธีรรัฐเลยครับ
ครับเดี๋ยวคุณธีรัตน์ครับ
สวัสดีครับ
มองท่าทีแล้วก็คำให้สัมภาษณ์ของเจอโรมพาวเวลเมื่อคืนนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ เมื่อคืนนี้เจอโรมพาเวลเนี่ยคือเขา คือเมื่อคืนเนี่ยมันออกมาว่าคงดอกเบี้ย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ปั่นป่วนตลาดเนี่ยคือการที่เขามีออกมาบอกว่าเขาจะมีการลดวงเงินการทำ
อืม
QT หรือว่า quantitative tapering
อืม
นะครับ ซึ่งการลด QT เนี่ยมันเป็นเหมือนขั้นตรงกลางระหว่าง การนั่งเฉยๆกับการลดดอกเบี้ย คือเหมือนเป็น step แรกของการลดดอกเบี้ยนั่นแหละ
อืมอืมครับ
นะครับแปลว่า ตลาดเนี่ยก็มีมุมมองที่ทองก็ shoot ขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าตลาดก็มีมุมมองคือ
อืม
ต้องยอมรับว่าตลาดช่วงนี้มันเป็นมาตั้งนานแล้วว่า เกิด เงินเฟ้อน้อยลงเงินเฟ้อน้อยลงแล้วเฟดลดดอกเบี้ยทองจะขึ้นข่าวเนี่ยมันเล่นมาตั้งนานตั้งแต่ก่อนช่วงสงครามละ
ครับ อืม
นะครับ พอดีข่าวก็เลยมีความหวังว่าทอง น่าจะ ได้รับอานิสงส์จากการที่เฟดมีไซน์ว่าจะลดดอกเบี้ยปีนี้หรือเปล่า นะครับทองก็เลยชูดขึ้นไปช่วงประมาณเมื่อคืนช่วงที่อเมริกาช่วงที่เขาเฟดเขาคุยนะครับ
อืม อืม
นะครับแต่ว่าจนถึงเวลาที่เราคุยกันตอนนี้ก็กลับร่วงลงมา <laughs> ก็เหมือนยืนไม่ค่อยอยู่นะครับ
ครับ
ก็ร่วงลงมากลับมาอยู่ที่จุดเดิมก่อนที่จะมีข่าวที่จะทำ QT tapering
อืม
ครับ
มีประเด็นหนึ่งผมสงสัยมากเลยครับคุณธีรัตน์คือแค่บอกว่า เดือนหน้าไม่ขึ้นดอกเบี้ย ผมก็ยังงงว่าอ้าวแล้วสรุปแล้วธีมของปีนี้คือเฟดจะเริ่มลดดอกเบี้ยหรือว่าตลาดมองข้ามช็อตแล้วครับว่าปีนี้ไม่มีการลดดอกเบี้ยแน่นอน
ไม่ขึ้นดอกเบี้ยคืออย่างนี้ครับคือต้องยอมรับว่าปีนี้ตอนแรกเนี่ยเฟดคาดว่าจะลดดอกเบี้ย2 step
อ่าใช่
แต่ว่าพอเงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มดูมันเริ่มกลับมาเริ่มคุมไม่ค่อยอยู่เขาก็ไม่ค่อยกล้าจะลดดอกเบี้ยแต่เขา confirm ว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ย
อืม
แต่ก็คือคงไม่ถึงความหมายเขาคือว่าไม่ถึงขั้นว่าจากที่ตั้งใจว่าจะลดดอกเบี้ย ไปเป็นขึ้นดอกเบี้ย
อืมอืม
เพราะ ถูกไหมจากคือตอนแรกเนี่ยเขาตั้งใจขึ้นดอกเบี้ย2 step ถ้าเกิดว่าเราเอาตามขั้นตอนก็คือ ลดดอกเบี้ย2 step ลดดอกเบี้ย 1 step ไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ย
อืม ครับ อืม ครับ
ผมว่าเขาแค่ปิดประตูว่าเฮ้ยปีนี้ไม่ขึ้นดอกเบี้ยหรอก
ไม่ขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนอา
แต่ผมก็ต้องบอกว่าทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอน
<chuckles> ครับ
ตอนเฟดเคยพูดแบบนี้ตอนช่วง ตอน หลายปีก่อนช่วงโควิดนะครับว่าไม่ลดดอกเบี้ยหรอกไม่จะขึ้นแต่พอมันมีเหตุการณ์อย่างโควิดมาเนี่ยเขาลดดอกเบี้ยเหลือศูนย์เลย
อืม อืมๆ อืม
เหลือต่ำที่สุดเลยอะไรเงี้ยคือเราต้องยอมรับว่า เขาพูดในสถานการณ์ที่ สถานการณ์ปกติไม่ได้มี สงครามหรือไม่มีโรคระบาดที่รุนแรง อะไรเงี้ย
ครับ
ก็คงจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับซึ่งตลาดตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูโพลนะครับโพลซึ่งเป็นโพลเป็น dot plot นะครับของต่างประเทศเนี่ยซึ่งค่อนข้างจะเชื่อถือได้ณเวลาปัจจุบันนี้เนี่ยปีนี้คาดว่าจะลดดอกเบี้ย1
อือฮึ
step
อืม
จากที่ตอนแรกเนี่ยเฟดคาดว่าจะลด2 step
ครับ
โพลตอนนี้เหลือ1 step นะครับอาจจะลดสักช่วงไหนของปีเพราะว่าเฟดน่าจะกังวลเรื่องเงินเฟ้อ
อืมๆ ครับ
ครับ
อือฮึอย่างงี้มันจะส่งผลกระทบต่อ ตลาดทองคำยังไงบ้างครับ
ก็ จริงๆทองคำเนี่ย ต้องบอกว่าตั้งแต่ ต้นปีมาเนี่ย
อือฮึ
ตั้งแต่ต้นปีมาทองขึ้นมาจากข่าวเรื่องว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเริ่มลดดอกเบี้ยแปลว่า
ใช่ครับ
ทองจะเริ่มเป็นโทษทีดอกเบี้ยจะเริ่มเป็นขาลงละเพราะฉะนั้น
อืม
น่าจะเป็น มันก็เป็นธรรมดานะครับดอกเบี้ยขาลงทองก็จะเป็นขาขึ้นมันอันนี้เป็นสูตรมาตั้งนานแล้ว
ใช่ครับ ครับ
<coughs> แต่ว่าคือต้องยอมรับว่าทอง speed มาช่วงหลังๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสงคราม
อืม ครับ
คือถ้าเกิดว่าเราดูตั้งแต่เดือน 1เดือน2เนี่ยมันก็ขยับขึ้นทีละนิดทีละนิด แต่พอมา speed เรื่องสงครามตั้งแต่ มีการถล่มสถานทูตมีการยิงกลับมีอะไรเงี้ยนะทองก็ขึ้นแหลกเลยนะครับมีข่าวทางอิสราเอลอะไรก็ทองก็ขึ้นแหลกเลยแต่ว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้ข่าวสงครามดูเหมือนจะเงียบแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเงียบลงไปอีกเงียบน้อยเงียบลงเพราะว่า
ครับ อืมๆ อืม ครับ
ก็ดูเหมือนไม่เหมือนเจ้ากันอ่ะเหมือน
<chuckles> ครับครับ
ต่างคนต่างทำกันแล้วก็เจ้ากันนะแล้วก็คือผมเชื่อลึกๆว่าไม่น่าจะมีใครอยากเกิดสงครามเพราะว่ามันก็เสียคู่
อืมๆๆๆ อืม อือฮึ
นะครับผมก็เลยคิดว่าเรื่องสงครามน่าจะเงียบๆไปพอเงียบๆไปเนี่ย
อืม
แล้วก็ทองก็ต้องกลับมาเล่นข่าวเดิมก็คือข่าวลดดอกเบี้ย
อืม
ซึ่ง เราต้องมาดูปัจจัยพื้นฐานก่อนว่า ปัจจัยพื้นฐานเหมือนเดิมแต่ว่าราคาทองตอนนี้ยังอยู่สูงกว่าช่วงก่อนที่จะมีข่าวสงครามเยอะ
อือฮึครับ
นะครับสมมติว่าเราดูช่วงก่อนที่จะมีข่าวสงครามเนี่ย ทองมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ ขอโทษนะครับแค่ 2,200 เองอ่ะ
อืม
มันยังอีกเยอะเลยคือ วันที่ ประมาณวันที่ เขาเริ่มยิงสถานทูตอิหร่านที่ซีเรียเนี่ย
ซีเรียครับ
นั่นคือคนเริ่ม panic กันคือประมาณวันที่ ขอโทษนะวันที่ สิ้นเดือนมีนาหรือต้นเดือนเมษาผมไม่แน่ใจ
ครับครับครับ
นะครับราคาวันนั้นน่ะอยู่ที่ยังไม่ถึง 2,200 เลยครับ
อืม
ยังไม่ถึง 2,200 เลยนะครับ
อือฮึ
แล้วตอนนี้สมมติว่าข่าวสงครามนี้มันจบ คุณหนุ่มลองคิดดูว่า
อือฮึ
โอเคผมไม่ได้บอกทองเป็นขาลงนะ
ครับ
แต่ว่าตอนเนี้ยมันอยู่ 2,300 อ่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนก่อนมีข่าวสมมติว่าทุกอย่างมันกลับไปเหมือนเดิมอ่ะ
อืม
ตอนเนี้ยมันอยู่สูงกว่าเดิม100 กว่าเหรียญแล้วอ่ะ
อือฮึอือฮึ
นะครับมันแล้วมันก็แต่มันเคยไปสูงถึง 2,400 ใช่ไหมครับมันก็สูงกว่านั้นอีกนะครับ
2,400 ใช่ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเกิดผมมองในมุมของเรื่องของการข่าวอย่างเดียวเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า มันมีโอกาสที่จะลงได้อีก
อืม
เพราะว่าเรื่องข่าวเรื่องดอกเบี้ยเรื่องอะไรมันไม่ใช่ข่าวใหม่อะไรแล้วก็เฟดก็ไม่ได้มีท่าทีที่
ครับ
จะลดดอกเบี้ยรุนแรงด้วย ก็
ก็คือลง ก็คือลงไปหาฐานเดิมๆที่ปัจจัยเดิมๆถูกไหมครับ
กลางๆเนี่ยแหละ ผมว่ามันน่าจะต้องลงไปก่อน อย่างน้อยต้องลงไปปิดแกปตรงนั้นก่อนไปปิดแล้วค่อยว่ากัน
ครับ อื
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า
มๆ
ในระยะกลางๆเนี่ยคือผมพูดไม่ได้พูดว่ามันจะลงพรุ่งนี้หรือลงอาทิตย์หน้านะครับแต่ผมว่าในระยะกลางๆเนี่ย
ครับ
ผมว่า 2,250 เนี่ย ไม่ยาก
ครับ
แล้วก็ผมว่าขั้นต่อไปก็คือประมาณ 2,200
อืม
ซึ่งมันก็เป็น step ของถ้าเกิดเราไปตีกราฟมันก็เหมาะเจาะกันกับฟิโบนัชชีที่มันขึ้นมาตั้งแต่ 1,986 นะครับขึ้นมาสูงสุดที่ประมาณ
ครับ
2,420 กว่า นะครับ
อืมก็ประมาณครึ่งหนึ่งพอดีนะครับ
ถ้าเรามาตี 50% เนี่ยมันจะอยู่ที่
อืม
2,200 พอดีแต่ถ้าเกิดว่าตีที่
อา
38.2 เนี่ยซึ่งเป็นอีก step หนึ่งของฟิโบนัชชีเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,250 พอดีซึ่งมันก็มีแนวต้านอยู่ตรงนั้นอยู่พอดีที่มันเคยไปชนย้ำๆอยู่พอดี
อืมๆ ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวเลข 2,250 กับ 2,200 เนี่ยเป็นตัวเลขที่มัน significant ในขณะเดียวกันผมว่า
อืม
2,300 เนี่ยเป็นแค่ตัวเลขเชิงจิตวิทยาเฉยไม่ได้ผมว่ามันก็จะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอยู่ที่ 2,300 เนี่ยแหละคุณเห็นเอ้าหลุดแล้วเอากลับเด้งขึ้นไปใหม่อ่ะหลุดแล้วแต่ว่าผมว่าตัวเลขที่มันจะ
อืม
ชนและเด้งเนี่ยผมว่าเป็นที่ 2,250 แล้วก็ 2,200
นี่คือเป็นจุดพักตัวตาม trend ใหญ่ที่เป็นขาขึ้นอยู่
ใช่ใช่มันควรจะเด้งจากจุดตรงนั้น
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่า 2,300 จะเด้งผมคิดว่า คือต้องเข้าใจก่อนว่าที่มันขึ้นมาส่วนหนึ่งเนี่ยมันต้องมี คนเก็บของ
ครับ
ถูกไหมมันต้องมีคนซื้อ คนซื้อเนี่ยเขาไล่ซื้อขึ้นเขาก็ซื้ออีกซื้อเขาซื้ออีกมันทำราคาถึงขึ้นมาจากต้นปีที่แค่ประมาณ2,000
อือฮึ
เหรียญหรือต่ำกว่านั้นไม่แน่ใจขึ้นมาเป็น
อืมๆ อือฮึ
2,400 คือคนซื้อมันก็ไล่ซื้อเขาต้องทำกำไรเขาคงไม่ได้ซื้อไปเพื่อ
อือฮึ อืม
โอเคบางอาจจะมีบางส่วนเป็นรัฐบาลซื้อเพื่อเก็บเป็นคลังในประเทศอะไรก็ยอมรับเป็นไปได้แต่ว่า
ครับ
ต้องยอมรับว่า ตลาดอันนี้ต้องเป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องรู้ก่อนว่า
อือฮึ
ตลาด ที่เป็นกระดาษ paper gold เนี่ยมันใหญ่กว่าตลาด
อืม
physical มหาศาล
Physical เข้าใจครับ
บอกว่าจะจีนจะซื้อกี่ตันน่ะซื้อเพิ่มอีกกี่ตันเนี่ย
อืมๆ
ถ้าเกิดมาเทียบเป็น volume ที่ซื้อขายจริงๆเนี่ยยังไม่ถึงวันหนึ่งเลย
<clears throat> เข้าใจ
ที่เขาซื้อมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ถึงวันหนึ่งข
อืม
องโลกเลยไม่ถึงครึ่งวันด้วยซ้ำ
อือฮึ เพราะ Paper Gold มันมี
เพราะ
leverage อยู่ใช่ไหมครับคุณ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้น
อือฮึๆ
ราคาเนี่ยมันถูก lead มันถูก control โดย leverage มันถูก control โดย paper gold
อืม ครับ
นะครับมันไม่ใช่บอกว่าโอ้จีนไล่ซื้อเพราะฉะนั้นจีนเป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่จะทำให้ราคาขึ้นไปเขาซื้อจริงเขาซื้อ physical มาเขาไม่ได้เอาไปวางเป็น
ครับ
margin และ leverage ขึ้นไป
อืมๆ
เพราะฉะนั้นแต่คนที่ทำราคาเนี่ยมันเป็นคนที่ leverage
อาครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ผมเชื่อว่าคนที่ทำราคาไล่ขึ้นมาเนี่ยเขาต้องทำกำไรออกมา
ครับ
เขาต้องทุบขายออกมา
ครับ
นะครับ มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งแต่ว่าก็ต้องลองไปสังเกตกันดูครับว่าช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยช่วงที่มันขาขึ้นสักช่วงเดือน3เดือน4มันขึ้นเยอะๆเนี่ย
<chuckles> ครับ อืมๆๆอืม
ส่วนใหญ่มันจะขึ้นตอนเช้า
อืม
ขึ้นตอนเช้าแล้วก็ตอนค่ำๆก็เริ่มลงแล้วก็มาขึ้นอีกทีตอนช่วงเช้ามืดอ่ะช่วง
เริ่มลง ใช่ครับ
มันจะเป็น pattern คล้ายๆอย่างนี้มันเสมือนว่ามันมีผู้เล่นอยู่กลุ่มที่อยู่เวลาช่วงเช้าแล้วก็อยู่เวลาเช้ามืดอ่ะ
อะฮะ อะฮะ
ที่เขาอยู่ซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าเป็นใครแต่ว่า
อือฮึ
มันจะมีนิสัยคล้ายกันว่าเอ้ยทองตอนเช้ามันโดน shoot ขึ้นไปละ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ตอนบ่ายๆก็ยุโรปเปิดก็ drop ลงมาอเมริกาช่วงเช้าเปิดก็บางทีก็จะ
อา
drop ลงมา
ๆอะฮะอะฮะ
แล้วก็ขึ้นอีกที
อะฮะ
ช่วงดึกๆของเรา
อือฮึ มันผมก็พูดกับทาง trader ของ Intergold นะคุณไฮนะครับว่าเออน่าสังเกตมากเลยคุณไฮมันจะไป shoot กันอีกตอนที่ผมสังเกตนะคือไป shoot ตอนประมาณสัก5 ทุ่มเที่ยงคืน แล้วก็กลับมาบ่ายๆแล้วเทขายแล้วก็มันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่สองสามสามระยะหนึ่งแล้วก็จะปรับรอบมาเป็น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
shoot ช่วงเช้าแล้วก็ไปขายช่วงบ่ายช่วงเย็นอะไรทำนองเนี้ยเออมันเหมือนกับที่คุณธีระบอกนะมันจะมีเหมือนกับว่ามีกลุ่มผู้เล่นที่คอยที่แค่เป็น
อืม
market maker พอสมควรเลยนะครับว่าเออ ว่ามันจะเริ่มตรงนี้ตรงนี้เอาผมย้อนถามนี่ดีกว่า ถ้าการที่เฟด จะลดดอกเบี้ยหรือแค่ครั้งเดียวหรือไม่ลดดอกเบี้ยเลยเป็นนี้โมเมนตัมตลาดจะเปลี่ยนไปไหมครับ
ผมคิดว่า สมมติว่าข่าวมันมีอยู่แค่นี้เฟดลดดอกเบี้ยครั้งเดียวเนี่ย
อืม
หรือไม่ลดดอกเบี้ยเลยเนี่ยทองก็ยังเป็นขาขึ้นที่ขึ้นเหมือนปีที่แล้วขึ้นนะครับขึ้นค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าถ้าเกิดมาเทียบถึงจุดนี้จุดที่เรายืนอยู่นะ
อืม อืม อืม
ถือว่าสูงต้องยอมรับว่าถือว่าสูงเพราะว่า
ครับ
เมื่อต้นปีเนี่ยผมขออนุญาตนะครับผมเปิดดูต้นปีเนี่ยทองอยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นๆ
ครับ
2,020 อะไรแบบเนี้ย
ครับอือฮึ
2,020 กว่าเหรียญ
อือฮึ
การที่มีข่าวอย่างเงี้ยสมมติไม่มีข่าวสงครามไม่มีคนไล่ซื้อไม่มีคนปั่นอะไรเงี้ย สมมติว่าปีนึงเนี่ยทองขึ้นสัก คุณหนุ่มว่าปีนึงสมมติเราลบภาพของปีนี้ไปก่อนนะครับ
อืมๆ
ทองขึ้นปีละ200เหรียญน่าพอใจไหม
ครับ ถือว่าโอเคนะครับ
ผมว่าโอเคนะเรื่องปี 200เหรียญโอเคนะ
ประมาณ10%
10% ใช่ใช่ขึ้นเยอะนะปกติแล้วสินทรัพย์อะไรขึ้น
ครับครับ ครับ
10% นี่ก็ไม่ธรรมดานะ
อือฮึๆ
เพราะฉะนั้น สมมุติว่าจาก200จาก 2,000 ขึ้นเป็น 2,200 ก็โอเคก็น่าพอใจ
อืม ครับ อืม
ก็น่าพอใจตอนนี้ทองอยู่ 2,300 ต้องยอมรับว่า มันอาจจะมีการปรับฐานใหญ่ก็ได้เพราะว่ามันยังสูงกว่า
อืม
สูงพอสมควรใช่ใช่คือเราต้องบอกกันว่า
ค่าเฉลี่ย
ข่าวเกิดมันมีแค่นี้เกิดมันไม่ได้มี
อืม
สงครามไม่ได้มีโรคระบาดไม่ได้มีอะไรที่เซอร์ไพรส์ไม่ได้มีใครยิงนิวเคลียร์ออกมา
อืม
อะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่า มันน่าจะกลับมาอยู่ในจุดที่มันเคยเป็นแล้วก็ค่อยๆโตไป
ครับอืม
แต่ว่าการที่แปลว่าอะไรที่มันโตมากเกินไปมันก็ต้องปรับฐาน
อืม
โตมากเกินไปมันโตจากอะไรเมื่อกี้เราคุยกันว่ามันมีอาจจะมีเจ้าใหญ่เก็บของแล้ว
ครับ อืมๆ
เขาก็ต้องปล่อยของถูกไหมครับเขาซื้อพวกนี้ผมเดาว่าเขาซื้อ
ครับ
leverage เขาซื้อ paper เขาซื้อปุ๊บเขาไม่ได้เก็บ
อืม
physical นี่เขาไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นที่เขาจะมาเก็บเป็นคงคลังเพราะว่าพวกนี้เขาซื้อกระดาษเขาก็ต้องปล่อยของออกมาก็ต้องระบายกำไรออกมา
ครับ อืมๆ
เพราะฉะนั้นผมว่าจุดที่อยู่ปัจจุบันหรือก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นจุดที่เขาไล่ขายอยู่แม้กระทั่งตอนนี้ก็ตามผมก็ยังคิดว่าเขาขายไม่หมดเขายังไล่ขายอยู่
อืม อืมๆ
เพราะว่าเขาซื้อมาเยอะ
ครับ
นะครับผมคิดว่าเขาต้องกลับมาซื้ออีกทีเนี่ย มันต้องต่ำกว่านี้ครับมันต้องต่ำกว่านี้เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่า
อา
จุดนี้เป็นจุดที่ คนสมมติคนคิดว่าจะกลับขึ้นไป 2,400 อีกเร็วๆนี้เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
ครับเพราะด้วยปัจจัยต่างๆมันไม่ได้สนับสนุนขนาดนั้น
อืมอือฮึ Gold Spot มีโอกาสพักฐานทองไทยเลยครับมันพักฐานไม่ลงในเมื่อบาทมันอ่อนขนาดนี้มันจะไปยังไงต่อครับ
อืมครับคือทองไทยเนี่ยมันก็ได้รับอานิสงส์จากค่าเงินบาทที่มันอ่อนใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่ง เราก็ คุ้นชินละจริงๆเราก็คุ้นชินกับทั้งทองว่ามันจะขึ้นแล้วก็เงินบาทมันก็จะอ่อน
<chuckles> ครับ อืมอืม
มันไปด้วยกันทั้งคู่เลยทองไทยก็เลยแบบไปเป็นจรวดเลย
อืม
แต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดเราย้อนสถิติมาดูจริงๆเนี่ย พวกอะไรที่เป็นค่าเงินเนี่ยมันส่วนใหญ่นะมันจะไม่ได้เหมือนกับพวกสินค้าโภคภัณฑ์ทองหรือน้ำมันหรือว่า พวกหุ้นอะไรเงี้ยที่มันจะมี new high ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับในทางกลับกันเรามาดูค่าเงินเนี่ยมันจะอยู่ในกรอบ
ครับ
มันจะมีกรอบของมันอยู่
อืม
นะครับ
อือฮึ
คือพอมันชนกรอบหนึ่งก็จะเด้งลงมา
อืม
คือผมให้ข้อสังเกตว่าทองเงินบาทเนี่ย ในรอบ 20 ปีได้มั้งครับผมขอโทษที่อันนี้ผมไม่ได้แม่นนะครับผมไม่ได้มีข้อมูลที่หน้าจอตอนนี้แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกิน38กว่าๆนะผมคิดว่านี่คือแม็กบนสุดที่มันมี
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าแม้กระทั่งมันจะดูว่าบาทอ่อนได้อีกก็ตามแต่ว่าผมคิดว่าปัจจัยนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญว่า
อืม
กรอบใหญ่ของมันเนี่ยเงินบาทมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ30ถึง38ในรอบประมาณ10กว่าปีมาเนี้ย
ครับ
นะครับการที่จะทลายกรอบของค่าเงินเนี่ยมันไม่ได้ง่ายยกเว้นว่าประเทศนั้นมันจะมี การทำนโยบายการเงินการคลังที่มันแหวกแนวอย่างเช่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแบบว่า
อืมอืม
ไปประเทศอื่นเขาขึ้นดอกเบี้ยกันกับลดดอกเบี้ยอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับครับ
ที่อะไรที่ทำอะไรที่มันแหวกแนวหรือประเทศบางประเทศที่พิมพ์เงินออกมาเยอะๆคือสมมติว่าประเทศอะไรที่มันเขาก็ใช้ชีวิตกันปกติอะโอเคอาจจะเศรษฐกิจดีบ้างไม่ดีบ้างเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในกรอบคือต้องยอมรับก่อนว่าประเทศไทยเนี่ย
อืม
เราก็พึ่งพิงการส่งออก
อืม
เวลาบาทอ่อนเนี่ยไทยก็ส่งออกง่ายขึ้นเราพึ่งพิงการท่องเที่ยวเวลาบาทอ่อนคนก็มาเที่ยวประเทศไทยเยอะขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือการที่มันมา balance กันแบบนี้ส่งออกมากขึ้น คนมาเที่ยวเยอะขึ้นมันก็จะมีส่วนที่ทำให้บาทมันแข็งแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่
อืม
ยัง ผมไม่แน่ใจว่าปีนี้ยังแต่ที่ผ่านมาเป็นประเทศที่ได้ดุลการค้า
อืม
แปลว่ามีเงิน flow เข้ามาในประเทศก็คือส่งออกมากกว่านำเข้า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น คือโดยพื้นฐานของประเทศไทยเนี่ย มันน่าจะมีการจำกัดอยู่ระดับหนึ่งของการอ่อน
อือฮึ
มันอ่อนมากไปกว่านี้เนี่ย ลำบากเพราะฉะนั้นผมมองว่า
ครับ
ไม่น่าจะเกิน38หรือ 38.5 เต็มที่ละผมว่ามันใกล้ใกล้เพดานมากละ สำหรับผมเนี่ยผมมองว่า มันอาจจะ คนอาจจะคุ้นชินว่าทองไทยยังไงก็ได้อานิสงส์จากค่าเงินบาท
อือฮึ
ผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นในปีนี้แล้วกันเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ มันอยู่ในจุดที่สูงมากแล้วก็คือตอนนี้อยู่ที่ 37นะครับมันอยู่ในจุดที่สูงกว่าที่
ครับ ที่ควรจะเป็น
สูงใกล้ๆขอบใกล้ๆขอบบนสุดของมันละ
อื
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
มๆๆ
ทองจะลงหรือจะ ขึ้นไปมากกว่านี้เนี่ยผมว่าบาทก็จะส่งอยู่แถวๆนี้แหละคงไม่ได้แข็งมากเพราะว่าเราต้องยอมรับว่า เศรษฐกิจเราก็ยังไม่ได้ดีนะครับ
อืมอืมอย่างงี้เองทองไทยมันมีโอกาสลงไปได้ ขนาดไหนครับคุณวีระ
ต่ำกว่า 40,000 เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรอยู่แล้วครับเพราะต่ำกว่า 40,000 นี่มันก็ถึงแล้วเอาผมว่าตั้งเป้าไปสักต่ำกว่า
อะฮะ
39,000 นี่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมคิดว่า
อืมมีโอกาส
มันก็ไม่ได้ยากอะไร
ได้เห็นนะเพราะผมเห็นว่าโอ้โฮกว่าจะลงแต่ละครั้งนี่โอ้ลงยากพอสมควรเหมือนกันนะครับทองไทย แต่ว่านี่คือเราต้องบอกว่าในช่วง3-4เดือนแรกนี่ถือเป็นภาวะไม่ปกติมากๆสำหรับทองไทยถูกไหมครับ
ใช่ครับไม่ปกติของทั้งโลกเลยครับจริงๆต้องบอกว่าทั้งโลกเลยคือแต่อย่างที่บอกมันมีเรื่องภาวะสงครามแล้วเราเชื่อว่า
<chuckles> ครับๆ อืม
มันมีคนเก็งมีคนซื้อด้วยแล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็มีความแปลกๆด้วยนะว่าเวลาข่าวออกมาเนี่ยยิงกัน
อือฮึ
ตอนวันเสาร์อาทิตย์
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็ออกมา เหมือนให้คนให้ทองขึ้นไปก่อนแล้วก็ลงมา
ครับมา
แล้วก็ออกมาว่า
เก็บของวันศุกร์ก่อน
ใช่แล้วก็ข่าวก็เหมือนพร้อมใจกัน panic นะเป็นข่าวที่
<chuckles>
panic แต่ถ้าเกิดว่าเรามาอ่านเนื้อข่าวจริงๆก็จะรู้ว่า จริงๆผมอ่านข่าวตั้งแต่ตอนที่วันที่ อิสราเอลยิง
อืม
โทษอิหร่านยิงกับอิสราเอลนะตอนช่วงสงกรานต์ใช่ไหมครับ
ครับ อาใช่ๆๆ
จริงๆข่าววันนั้นน่ะลงกันน่ากลัวมากเลยนะแต่ว่า
อะฮะ
ผมก็สงสัยนะผมก็ไปอ่านเนื้อข่าวบอกว่า โอเคจบกันละถือว่าเจ้ากันละจบกันละ
อะฮะอะฮะ
มีเนื้อข่าวบอกแบบนี้แต่ว่าไอ้ข่าวประโยคนี้ไม่ดัง
อะฮะอะฮะ
แต่ไอ้ประโยคที่ดังคือมันยิงกลับแต่ว่าไอ้ประโยคที่บอกว่า
ยิง
ก็จบกันละก็เจ้ากันนะ
<chuckles> ครับ
ซึ่งประโยคนี้มันจะออกมาหลังจากนั้นแต่ว่าข่าวเนี่ยผมอ่านตั้งแต่วันนั้นแล้วนะผมก็งงว่าทำไมประโยคนี้มันถึงไม่ดัง
อืม อืม
มันก็มีความแบบ เหมือนมีการเตรียมกันเลยอย่างกับมีการเตรียมกันว่าราคามันต้องขึ้นไปเท่านี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยของออกมาอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม เหมือนจัดฉากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
มันก็ดูมีความเหมือนแบบนั้นอะไรเงี้ย
<chuckles> อืม
ครับกับสำนักข่าวด้วยนะรู้สึกอย่างกับพร้อมเพรียงกันอะไรเงี้ยด้วยอะไรเงี้ย
อืมๆๆๆๆอือฮึๆๆ
ก็เลยดูว่า ถ้าเกิดสมมติมองในระยะใกล้ๆเนี่ย มันก็ไม่ยังไม่ใช่จุดที่ คือถ้าเกิดเราจะเล่นระยะยาวเนี่ย
อืม
ก็เข้าซื้อได้อยู่นะแต่ว่าผมว่ารอสัก
ครับ
2,250 2,200 ค่อยเริ่มทยอยซื้อดีกว่าตอนนี้คงยังไม่ใช่จุดที่ซื้อ
อืม นี่คืออือ ก็คือเอาราคา Gold Spot เป็นตัว mark
ใช่ครับเงินเพราะว่าผมคิดว่าเงินบาทมันก็อยู่ในขอบบนพอสมควรแล้วอันนี้ผมอยู่ณปัจจุบันเลยเนี่ยตอนนี้ทองลงมาที่
ครับ
2,304 เหรียญนะครับซึ่งลงมาแต่ว่าปกติเวลาทองลงเนี่ยธรรมชาติเลยเงินบาทจะอ่อนใช่ไหมครับ
อืม อืม น่าจะอ่อนครับ
แต่ตอนนี้บาทกลับแข็งขึ้นมาเมื่อเช้าบาทอยู่ที่
อา
37.1 กว่าจุด2 มั้งตอนนี้อยู่ที่
ครับครับ
36.4 36.95
อืมอืมอือฮึๆ
บาทแข็งกลับมาอีกนี่กลายเป็น2เด้งกลายเป็นว่าทองก็ลงบาทก็แข็ง
อา ทองไทยต้องลงแรงอืม
บาทก็แข็งลง ครับมันก็สะท้อนอะไรอยู่ว่าบาทมันก็มีข้อจำกัดของมันมันก็คงจะไม่ได้แบบอ่อนไปเรื่อยๆ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างที่ผมย้ำอีกทีนะครับ
อืม
ค่าเงินมันวิธีการคิดมันไม่ได้เหมือนสินค้า commodity ไม่ได้เหมือนหุ้น
อืมอืมๆๆ
ไม่ได้เหมือนบิตคอยน์ที่มันจะแบบผ่านเวลาเงินเฟ้อขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นเพราะว่าไอ้พวก
อืมๆ
commodity หรือว่า บิตคอยน์หรือว่าหุ้นอะไรก็ตามเนี่ยมันขึ้นตามเงินเฟ้อ
ครับ
ต้องยอมรับว่าเงินมันเล็กลงเรื่อยๆ
อืมๆ
ถูกไหมครับเงินมันเล็กลงเรื่อยๆมันเพราะมันขึ้นตามเงินเฟ้อเงินเฟ้อทองก็ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่า ค่าเงินมันไม่ใช่
อืม
ไอ้ประเทศนี้ก็เฟ้อประเทศมันก็เฟ้อ
ครับ
มันก็เฟ้อกันหมดอะเฟ้อกันทั่วโลกเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะมีกรอบของมันอยู่
อือฮึ อือฮึ
ครับ
แต่ปีนี้สมการมันก็แปลกๆเยอะนะครับจากเดิมที่เราดูว่าตอนดอลลาร์วิ่งสวนกับทองเงินบาทสวนกับ ทองอะไรทำนองนี้ครับแต่ว่า
ใช่ครับใช่ใช่แปลก
ปัจจุบันเองนี่คือเราแบบไม่สามารถจะอ้างอิงได้เลยว่าอุ๊ยจริงๆอย่างที่คุณธีรรัตน์บอกนะว่าเออโอเค gold spot ลงน่าจะได้บาทอุ้มนะแต่บาทกลับแข็งมาวันนี้เองอะไรปัจจัยค่อนข้างจะมีปัจจัยแวดล้อมค่อนข้างจะมีผลพอสมควรเลยนะครับปีนี้รู้สึก
ใช่ครับปีนี้ต้องยอมรับว่า สูตรอะไรที่เคยใช้ ใช้ไม่ได้เลย
อืม
ครับ กับค่าเงินทองอะไรตรงนี้
แต่ว่ายังไงซะทองไทยก็ยังเป็นการย่อเพื่อสะสม
อืมใช่ครับแต่ว่า เนื่องจากว่าต้องยอมรับก่อนว่าปกติเนี่ยผมก็จะบอกว่าซื้อได้ทุกราคาซื้อเลยซื้อตอนไหนก็ได้แล้วค่อยเก็บระยะยาวยังไงก็ขายแต่ว่า
<chuckles> ครับ อืม
จุดนี้มันเสี่ยงนิดนึงยอมรับจุดนี้มันเสี่ยงนิดนึงที่จะติดดอยนานเกินไปนานจนท้อใจอ่ะ
ครับ อืม
<laughs> จนนานจนท้อใจสมมติว่ามันลงไปเล่นอยู่ระดับ38,000 39,000สักครึ่งปีปีหนึ่งอ่ะ
อืม
ผมว่ามันจะท้อใจจะยอมแพ้กันก่อน
อืมอืม อือฮึอือฮึ
เออ ครับ
ซึ่ง คนทำตลาดก็มักอยากจะเป็นเห็นอาการงี้อยู่แล้วถูกไหมครับดันขึ้นไปให้สุดแล้วก็ย่อลงมาสักพักหนึ่งจนท้อแล้วก็ยอมคัดขาย
<laughs> จนคนเบื่อจน สมมติเอาเราคิดง่ายว่าอยู่ที่38,000 39,000สัก6 เดือนเงี้ย
อืม
คนที่มันติดตรงนี้เขาก็ท้อแล้วครับผมคิดว่านะเขาก็
อะฮะ
ก็ ซึ่งมันดูภาพมันมีความเป็นไปได้ด้วยนะผมก็ต้องบอกก่อนว่าเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในจุดที่
ครับ
สูงเกินไปอยู่
อืมอืม
ครับแต่ทั้งนี้นั้นผมต้องบอกนะว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรเซอร์ไพรส์เกิดมีเหตุการณ์เซอร์ไพรส์
ครับ
ก็คำพูดที่ผมพูดมาก็จะใช้ไม่ได้เลยมันก็จะกลายเป็นขาขึ้นโดยสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง
อืม หนสมบูรณ์ ก็คือพร้อมที่จะไปอยู่แล้วล่ะว่างั้นเถอะขอให้มีเหตุการณ์อะไรเข้ามาเหอะใช่ไหมครับ
อืม
สำหรับราคาทองคำ
อืม ใช่คือผมให้ข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งครับว่า ทุกครั้งที่ตลาดมีข่าวดีมากๆเนี่ยอย่างตอนช่วง
อืม
2003 ปลายๆ 2004 เนี่ย
ครับ
ผมมีแต่ข่าวดีหมดเลยว่าทองจะไปเท่าไหนก็ไม่รู้
อืม
นักวิเคราะห์จากธนาคารดังๆของโลกก็บอกว่า
อื อๆๆๆๆ
2,500 2,800
ครับ
3,000
อืม
ทองไทยผมมีเห็นคนส่งคลิปมาว่าคนนี้บอกว่าจะไป 45,000 คนนี้บอกจะ 50,000
45,000 อืมอืม
60,000มีใครให้มากกว่านี้ไหมนักวิเคราะห์ดังๆทั้งนั้นเลยนะครับผมต้องบอกว่าชื่อดังแบบพูดไปคุณหนุ่มก็รู้จักอะไรเงี้ย
อืม <chuckles> ครับ ครับ ใช่ครับอือฮึเคยเห็นอยู่
แบบ วันนี้คือ ข่าวดีครับบอกว่าเดี๋ยวจีนซื้อทองจีนตุนทองอยู่จีนเนี่ยเขาตุนทองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาก็ซื้อเท่าเดิมนี่แหละ
อืม อืมอืม
เขาไม่ได้เขาก็ซื้อตามข่าวนั้นยกเว้นว่าเขาซื้อแบบไม่บอกใครนี่เราก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าตามข่าวเขาก็ซื้อในปริมาณไม่ได้โอเคอาจจะมากกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ไม่ใช่แบบว่า
ครับครับ เหมือน DCA ใช่ไหมครับซื้อสะสมเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ปีก่อนไม่ซื้อเลย ใช่แต่เขาปีนี้เขาจะซื้อเยอะหน่อยแต่ว่าเขาไม่ได้ซื้อแบบสมมติว่าจาก100เขาซื้อเป็น
ครับอืม
1,000 เขาอาจจะซื้อจาก 100เป็น150อะไรเงี้ย
อาๆครับ อืมๆ
มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อือฮึอือฮึ โอเคงั้นเดี๋ยวช่วงสัก อีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวพูดคุยกันอีกรอบนึงนะคุณธีรัตน์เพราะว่า
ยินดีครับ
มันใกล้จะเลือกตั้งอเมริกาแล้วผมว่าต้องมาดูท่าทีเหมือนกันว่าตลาดจะเอายังไงนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณหนุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณธีรรัฐ จุฑาวรากุลกรรมการผู้จัดการบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดจำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับ Gold Around ในวันนี้อย่างที่คุณธีรรัฐบอกแล้วครับหลังจากที่ข่าวกระแสเรื่องของสงครามซาลงไปนะครับตอนนี้ตลาดก็คงมุ่งหวังไว้ที่เรื่องของประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยเฟดแล้วก็เมื่อคืนนี้เองก็เฟดก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยเท่าเดิมแต่ลด QT นะครับทำให้ตลาดมีการดีดตัวแรงแต่ก็ยืนไม่ไหวนะครับซึ่งโอกาสที่จะพักตัวลงไปลึกๆก็ยังมีสูงนะครับเพราะว่าตอนนี้ 2,300 ก็ยังอยู่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของราคาปกติที่จะตัวประมาณสัก 7-8% ถึง 10% นะครับดังนั้นโอกาสที่ราคาจะลงไปพักตัวก็มีสูงนะครับเป้าหมายคุณธีรรัตน์มองไว้แถวประมาณ 2,250 2,200 ก็ถือว่าเป็นจุดตามฟิโบนัชชีเลยนะครับก็ลองดูว่าราคาจะเป็นลงไปตามนั้นหรือเปล่านะครับแล้วถ้าเกิดลงไปตามนั้นจริงถ้าราคาทองไทยก็ใช้2จุดนั้นนะครับเป็นตัว mark ในการเข้าซื้อสะสมนะครับเพราะว่าเทรนใหญ่ระยะยาวก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่เช่นเดิมแล้วก็ค่อยมาดูกันอีกครั้งนึงครับว่าหลังจากนี้เองปัจจัยอะไรต่างๆจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่าครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ Gold Around หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ Gold Around เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ